วันนี้มามาบ้านเปือยครับ มาบ้านของน้องยุทธนากับคุณครูทองยุ่นนะนี่น้องยุทธนา น้องยุทธนาเลี้ยงวัวหลายตัวอยู่เนาะ
ครับแปดตัวครับ
ก็ แต่ว่าไฟนี่คงอีกนาน
ครับแต่ว่าอีกว่ามันอีกปีหนึงแหละใช่
เอ่ออันนู้นทางบ้านพ่อใหญ่พลเลื่อนติดแล้วทางนู้นเนาะ
ครับ
ยุทธนาก็ต้มไก่รอตั้งแต่เช้าครับไก่เปื่อยหมดแล้วฮะเรามาดูทีมช่างครับ อันนี้คุณแฟรงค์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสี่ยแฟรงค์เสี่ยแฟรงค์หมื่นห้านะฮะเสี่ยแฟรงค์หมื่นห้าได้เงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลอ่าแฟรงค์หมื่นห้าหรือแฟรงค์แฟรงค์ตาเจ้าโอ้ไม่ใช่ดิชีพชีพตาเจ้าอันนี้ คุณวังฮะ
สอดคนนี้แฟงแฟง
ไหนถอย ถอยไปไกลๆหน่อยจะส่องดูหน้าวางอะไรนะฮะ
ฟัง
วังเวง <laughs> คุณวังวังเวงครับนะฮะ
สอดใต้สอดใต้สอดใต้ดิ
อันนั้นคุณชีพครับ หรือเขาเรียกในภาษาทีมงานว่าช่างชีพตาเจ้านะฮะช่างชีพตาเจ้าก็วายสาย
ของแรง บ่
นะครับ พร้อมที่จะใช้งาน
บ่แม่น
อ้าวหันมาดู
สอดเขานี้นี่บ่เขานี้
กล้องสักหน่อยที่เป็นไรครับ
สอดเข้าไป
ลูกพี่
เออ
อีกกี่เปอร์เซ็นต์งานเจ้าของอ่ะ
ไปฮอดคุณพ่อจึงดึงไปฮะคุณพ่อ
อะไรครับ
อีกกี่เปอร์เซ็นต์
อีกประมาณสองเปอร์เซ็นครับเสร็จ
สองเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จสองหลอดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เออเสร็จสองหลอดแล้วก็กิน
ครับ
โอ้ครับ อันนี้น้องยุทธนาเดี๋ยวก็อุ่นไก่ให้นะครับ คุณผู้ชมครับ มาทางบ้านเปือยนี่ผมก็มารอบสองรอบแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นบ้านธรรมชาติ แต่ก็ให้ระวังลมนะฮะ แรงมาก
ดังก็ดังบ่ติดดอกไฟก็ได้ร่มแห้งหมด
อ่า ลมลมลมแรงครับ ลมแรง อืมลมแรง
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ ขี่ขโมยหลายไปในยุทธนา
ไปครับ
ขี่ขโมยหลายไหมเท่านี้
บ่มีครับบ่มี
ไม่มีนะโอ้ดีดีดีครับ
มีมีอาวุธสังหารด้วย
ใช่ไหม
ครับ
เออตบอะไร
อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ข้างๆกัน
เออ เนี่ยนะดูอาวุธสังหารขโมย โอ้โหเข้ามาก็เจอแล้วครับนี่ <laughs> เจอเลยครับ
อาวุธสังหาร
เออ แต่ว่าเขาจะมาขโมยตอนเราไม่อยู่นี่นะ
เนียนอยู่
อ่ะคุณผู้ชมใช้ไฟนอนนานะครับ V-Solar cell ของดรวิวครับนี่ไปทั่วเทียบทั่วแดน
เนาะเขาไม่ไม่
นะครับ ไปหากินข้าวกับชาวบ้าน นี่เด้อเบอร์โทรศัพท์ครับ สอบถามก็โทรมานะครับ แดดก็ดีอยู่แดดบ้านเรา ออกจากนี้ก็จะไปเข้าทางนู้นแหละครับ บ้านดอนช้างขอนแก่น。